สวัสดีตอนเช้าครับ สมาชิกไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่งนะครับ วันนี้ พามาชมผัก อายุ 26 วันแล้วนะครับ เรดปัตตาเวียนะครับ อายุ 26 วัน กับผักกาดหอมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอายุ 26 วัน ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ รากก็เริ่มยาวนะครับ รากเขายิ่งยาวเขาก็จะยิ่ง กินน้ำกับปุ๋ยเยอะนะครับผัก น้ำในกล่องก็จะแห้งเร็วครับถ้ารากเขายาว อายุประมาณ 30 กว่าวัน ตอนนี้เขาก็ยัง รากก็ยังไม่ยาวอะไรกินปุ๋ยกับน้ำยังไม่เยอะนะครับ นี่จะเป็นเลสปัตตาเวียนะครับ ชุดนี้ปลูกให้ มือใหม่หรือ สมาชิกที่สั่งซื้ออุปกรณ์ผมไปนะครับอุปกรณ์ชุดปลูก ว่า ชุดปลูกที่ซื้อไปเป็นยังไงครับ มีขั้นตอนปลูกยังไงบ้างครับดูแลตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึงเก็บครับ ลงเป็นแนวทางให้มือใหม่ได้ศึกษานะครับเข้ามาในกลุ่ม เผื่อใครสนใจปลูกระบบน้ำนิ่งครับจะได้ ศึกษานะครับว่ามีขั้นตอนอุปกรณ์อะไรบ้างครับ รากก็ยังไม่ยาวอะไรครับเรียบตะเวีย ถ้าอายุประมาณ 35 วันผัก จะโตเร็วนะครับ แป๊บเดียวโตครับ 35 วันก็จะใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งครับ ใส่ปุ๋ยไปประมาณ 10 ซีซีครับ ถ้ากล่องกุ้ง กล่องปลาแซลมอนก็ ประมาณ 20 ซีครับ อายุผักได้ 35 วันถ้าน้ำลดเยอะก็เติมน้ำ ให้ประมาณ เกือบเต็มกล่องครับ หรือห่างจากกล่องประมาณ 2 นิ้วครับ ถ้าเติมเต็มไม่ได้นะครับ เติมเต็มผักเขาจะช็อตครับ ช็อต รากไม่เดินครับ ไม่มีอากาศหรือออกซิเจนใน น้ำนะครับ ผักก็จะ เหี่ยวตายนะครับ ถ้าเป็นคนก็เหมือนคนขาดอากาศครับ คนจมน้ำ ก็ต้อง คอยหมั่นสังเกตนะครับ การปลูกผัก ว่าเขาต้องการอะไร ขาดอะไรครับ บางทีถ้าผักใบเขาเหลืองแสดงว่าเขา ต้องการปุ๋ยนะครับ ถ้าใบ ผัก ไม่โตผักเหลืองบางที ร้อนเกินไป อากาศร้อนเกินไปก็ไม่โตนะครับ โตยากรากเขาไม่เดินครับ น้ำเป็นกรดอย่างนี้ผักก็ไม่โตผักรากเน่าตายครับ ก็ต้องคอยสังเกตครับ ผัก ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ผมจะลง ให้มือใหม่ได้ศึกษาทุกวันครับ ตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึงเก็บครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ควรดูแล ต้นกล้าดูแล ผักหลังลงปลูกยังไงครับ อายุเก็บเกี่ยวกี่วันครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ